สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมจะมาวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในราศีกันย์ครับ ราศีกันหรือราศีเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใน ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับคนที่เกิดราศีกันจะเป็นเช่นไรก็มาดูแนวทาง ดวงชะตาชีวิตนะครับผมจะวิเคราะห์วิจารณ์เพื่อให้เป็นทัศนะความรู้ กับ ท่านที่ชอบแนวทางการดูดวงจะได้มี เป็นแนวทางประกอบ การ ที่จะดำเนินการใช้ชีวิต การประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานดวงจะ มีประสบความสำเร็จในช่วงเดือนกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือไม่นะครับโชคลาภจะบังเกิดขึ้นหรือไม่ ก็มาดูการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ คนที่เกิดในราศีกันครับราศีกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายน ดาวที่โคจร มาสถิตทับลัคนาเกิดของท่านมีดาวอยู่สองดวงครับ คือราดาวพุธ เจ้าเจ้าเรือนก็คือดาวพุธครับ ดาวเจ้าเรือนคือดาวพุธโคจรมาสถิตทับลัคนาเกิดของท่านและดาวศุกร์ ดาวศุกร์โคจรมาทับลัคนาเกิดในช่วงนี้ถือว่า เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในราศีกันในรอบเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่หนึ่งไปนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปถือว่า เกณฑ์มีความสดใสมีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้ท่านมีความสุขมีความแฮปปี้ในดวงชะตาชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเงินนะครับเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตของความรักนะครับในช่วงนี้ เกณฑ์ชะตาชีวิตส่งผลให้ท่าน มีความสุขในชีวิตนะครับเพราะว่าเกณฑ์ที่คนดาวศุกร์และดาวพุธเกาะกลุ่มลัคนาเกิดนี่เกณฑ์โชคลาภบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตของท่านส่งผลให้ท่านได้รับโชครับลาภนะครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโชคลาภลอยจากหน้าที่การงานการเงินการทองไม่โชคอาจจะเป็นโชค ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเปอร์เซ็นต์ที่ท่านจะมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นมีมากครับนี่คือ ดาวเจ้าเรือนก็คือดาวในเรือนของตนุครับตนุหมายถึงว่าตัวตนตัวของบุคคลเป็นเธอเป็นช่วงที่ท่านมีความสุขในชีวิตในช่วงหนึ่งนะครับเดือนพฤศจิกายนครับ เดือนต่อไปครับตนุกระดุมพระหมายถึงว่าการเงินการทองครับการเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าการเงินสภาพคล่องทุกสิ่งทุกอย่างดีครับ ราบรื่นดีไหลดีนะครับราบรื่นดีไหลดีหรือว่าทำการสิ่งใดก็ตามการติดต่อการเจรจาอะไรก็ตามในช่วงนี้แต่ว่าการเงินการทองสภาพคล่องของตัวท่านดีมากเลยครับในหรือว่าดีมากในช่วงนี้ครับเดือนพฤศจิกายนครับเดือนต่อไปครับตนุกระดุมพระสัจจะพันธุปุตตะอริปัตตนิปัตตินิหมายถึงคู่หุ้นส่วนครับ คู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยานะครับในช่วงนี้ การทำธุรกิจการทำธุรกิจอะไรก็ตามครับมีการจดทะเบียนเรื่องการค้าธุรกิจเรื่องการค้ำประกันอะไรก็ตามในช่วงนี้ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเอื้ออำนวยต่อการที่จะประกอบอาชีพหน้าที่การงานหรือว่าประกอบอาชีพการทำธุรกิจการลงทุนอะไรก็ตามครับช่วงนี้ผลประโยชน์ผลกำไรเกิดขึ้นกับตัวของท่านครับท่านที่เกิดในเดือนราศีกันครับราศีกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับส่วนเรื่องชีวิตของความรักครับความรักก็สดใสราบรื่นครับในช่วงนี้ครับเพราะเกณฑ์เกณฑ์ไฟในร่างกายมันลุกโชนครับในเกณฑ์ในช่วงนี้ครับเพราะว่าเกณฑ์คนที่เกิดในราศีกันเราทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าลงตัวหมดทุกอย่างก็เกณฑ์ความสุขในชีวิตความสุขในเรื่องของความรักความสุขในเรื่องของ คู่รักก็ส่งผลให้ท่าน มีความสุขในเช่นนั้นนะครับเพราะว่าดวงดาวชะตาชีวิตมันส่งผลดีมากครับ ดวงดาวประกอบดวงชะตาชีวิตเนี่ยส่งผลดาวอังคารดาวศุกร์เล็งกันอยู่เนี่ยดาวอังคารกับดาวศุกร์เล็งกันอยู่เกิดเป็นคนที่เกิดมีความรักในช่วงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างครับถ้าคนที่แม้แต่คนที่ ไม่ไม่สนใจเรื่องของเพศตรงข้ามในช่วงนี้ถือว่ากลับมาสนใจอีกช่วงหนึ่งครับในช่วงนี้ครับเกณฑ์ชะตาชีวิตมันสดใสราบรื่นกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำ ธุรกิจด้านการค้าการจด ระเบียนหุ้นอะไรต่างๆครับมีการโชคลาภบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับ มาดูราศีต่อไปครับ ปัตตนิมรณะสุภกรรมะ อาชีพหน้าที่การงานครับอาชีพหน้าที่การงานก็ส่งผลดีครับ ส่งผลดีในช่วงนี้ครับส่งผลดีอาชีพหน้าที่การงานดาวพุธดาวเจ้าเรือนตกกรรมะการเจรจาการติดต่อธุรกิจด้านการค้าอะไรต่างๆประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จการงานก็ดีครับส่งผลดีการเงินการทองก็ดีส่งผลดีให้ท่านได้รับโชคลาภจากหน้าที่การงานมากกว่าครับส่วนเรือนต่อไปครับเรือน ราพะโชคลาภดาวจันทร์ตกเรือนราพะในวันที่หนึ่งที่สองเกณฑ์เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจจะไม่ส่งผลดีเท่าที่ควรครับเกณฑ์ส่งผลดาวจันทร์เสียครับถ้าดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งดีก็จะส่งผลดีครับแต่ว่าดวงพื้นฐานโดยชะตากำเนิดแล้วถือว่าเกณฑ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นเกณฑ์ที่ท่านมีโชคมีลาภเกี่ยวกับหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กับท่าน ได้รับมีความสุขนะครับมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นเป็นไปราบรื่นไปหมดครับในช่วงนี้ครับดาวศุภเคราะห์โคจรทับลัคนาเกิดดาวพุธและดาวศุกร์รวมทั้งดาวอังคารเล็งลัคนาเกิดและส่งผลเกื้อหนุนจุนเจือเป็นดาวคู่มิตรกับดาวศุกร์ด้วยถือถือว่าดาวช่วงนี้ครับดวงชะตาชีวิตของท่านมีความสุขความราบรื่นความสมหวังในชีวิตนะครับนี่คือดวง ท่านของท่านที่เกิดในราศีกันครับมาดูทักษะวันเกิดประกอบครับทักษะวันเกิดประกอบ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับอาทิตย์เป็นบริวารบริวารตกขุมทรัพย์บริวารตกขุมทรัพย์ในที่นี้ท่านมีโชคมีลาภนะครับ มีโชคมีลาภได้ข้าวได้ของนะครับมีโอกาสที่จะซื้อ ซื้อข้าวซื้อของเข้าบ้านครับซื้ออะไรก็ตามครับที่เป็นเป็นมาเป็นบริวารของท่านที่ท่านจดทะเบียนสิทธิด้าน จดทะเบียนอะไรก็ตามครับเป็นหลักทรัพย์หลักฐานของท่านจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภซื้อข้าวซื้อของเข้าบ้านนะครับบริวารอายุสุขภาพก็ไม่มีปัญหาเลยครับสุขภาพ ในช่วงระยะวันสองวันก็อาจจะมีปัญหา สุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับหนักครับปวดหัวตัวร้อนแค่นั้นครับลักษณะนี้ครับ วันอายุเดชดาวเดช ดาวเดชคือดาวอังคารครับเดชคือดาวอังคารทะเลงลัคนาเกิดอำนาจวาสนาชะตาชีวิตส่งผลให้ท่านมีพลังอำนาจในช่วงนี้ครับดาวเดชดีครับดาวเดชตำแหน่งดีครับเล็งลัคนาเกิดครับส่งผลดีครับ วันอายุเดชสีดาวสีทับลัคนาเกิดสีทับลัคนาเกิดในที่นี้ดาวพุธเป็นสีนะครับมีความสำเร็จความราบรื่นความสุขความสมหวังการติดต่อการเจรจาอะไรก็ตามครับในช่วงนี้ส่งผลดีไปหมดครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละ ส่วนดาวมูละนี้ก็ส่งผลดีครับดาวมูละดาวเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไม่มีครับดาวเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานไม่ดีมีแต่ ถ้าคนที่ทำงานทำการมีแต่ดีขึ้นครับมีแต่สูงขึ้นได้อัปเดตตนเองระดับฐานะการงานดีขึ้นสูงขึ้นกว่าเดิมครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานครับดาวพฤหัสเป็นดาวที่การงานตำแหน่งดีครับไม่มีปัญหาครับอุตสาหะมนตรี มนตรีในที่นี้ดาวราหูเป็นดาวมนตรีตกเรือนสุภาพถือว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือก็ควรส่งผลให้ท่าน อันนี้รับโชคตามลาภเกี่ยวกับหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างครับส่วนดาวศุกร์เป็นดาวกาลิกินีครับ ดาวศุกร์เป็นดาวกาลีทับลัคนาเกิดก็ไม่ส่งผลร้ายเลยนะครับดาวศุกร์ในที่นี้การเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาอาจจะเก็บรักษาได้ไม่อยู่ครับอาจจะรักษาไม่อยู่มีโอกาสที่จะฟุ่มเฟือยหรูหราพอสมควรนะครับก็ต้องระวังนะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวเสียเป็นดาวกาลิกินีทับลัคนาเกิดอยู่ในเรือนของดาวอังคารช่วงนี้นะครับท่านอย่าไป ใช้จับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือยนะครับจับเพราะว่าดวงชะตาชีวิตคนเราทำอะไรก็ดีไปหมดครับแกว่า ก็เหมือนในช่วงจังหวะเกณฑ์ที่จะต้องจับจ่ายใช้สอย มีมากที่สุดครับถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นอ่าเพศ ถ้าเป็นท่านที่เป็นผู้สุภาพบุรุษก็จะมีการที่ไปอ่า เรียกว่าเอาไป ให้ด้วยความเสน่หากับเพศตรงข้ามครับหรือว่าเพศตรงข้ามท่านที่เป็นสุภาพสตรีก็อาจจะไปให้ด้วยความเสน่หากับเพศตรงข้ามแล้วก็อยู่เป็นลักษณะนี้ครับในช่วง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับเพราะว่าสุขทุกอย่างครับอ่าส่งผลอำนวยเอื้อประโยชน์ ให้ความสุขแก่ท่านมากพอสมควรครับดวงชะตาชีวิตมีความสุขมีความสมหวังในชีวิตครับการเงินการทองทุกสิ่งอย่างมันไหลเข้ามาให้ท่านได้รับโชครับลาภครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันต่อไปครับคือวันจันทร์จันทร์บริวารบริวารตกตำแหน่งบริณะในช่วงวันที่หนึ่งที่สองอาจจะไม่ส่งผลเต็มที่ครับบริวารสุขภาพอายุครับอายุวันอายุเดชดาวอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีครับอายุเดช ดาวพุธเป็นเดชเดชการคำพูดคำจาในช่วงนี้ความเชื่อถือเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามครับถ้าเป็น ถ้าท่านเป็นนักอ่านักพูดนักเขียนนักโฆษกหรือว่า นักศิลปะการบันเทิงการ ใช้คำพูดคำจาคือเป็นนักศิลปะวาทะ ทางวาทะจะเป็นนักร้องนักรำก็ตามครับในช่วงนี้ครับ ในช่วงนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นเกณฑ์ที่ท่าน ได้รับความเสน่หานะครับใน ดาวสีนวานอายุเดชดาวเดชการคำพูดคำจานี่ส่งผลให้ท่านมีความสำเร็จครับขอ เนี่ยว่าพูดอะไรก็ไปพูดอะไรพูดอะไรไปก็ตามครับความเชื่อถือมีมากครับมีมากให้เกิดโชคมีเกิดลาภบังเกิดขึ้นแก่ตัวนะครับวันอายุเดชสี ดาวสีดาวเสาร์ตกตำแหน่งดีครับมีไหมครับดาวสีครับบริวารนิวสีมูละ ดาวมูละก็ส่งผลดีครับดาวมูละมีการยกใจมีการเปลี่ยนแปลงอุตสาหะหน้าที่การงานที่ทำอยู่การงานรับจ็อบทั่วๆไปก็จะส่งผลให้ท่านได้รับโชครับลาภจากงานเล็กๆน้อยๆครับหรือว่ามีการเข้ามาเลยครับมนตรีดาวมนตรีดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับคนในเพราะอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลส่งผลให้ท่าน มีความสุขในชีวิตมีความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างไหลมาเทมาครับส่วนดาวอาทิตย์เป็นดาวกาลีตกขุมทรัพย์ดาวกาลีตกขุมทรัพย์การเงินการทองสิ่งที่ได้มานั้นอาจจะไม่ยั่งยืนไม่ถาวรครับคนควรที่จะบริหารเงินงานทองของท่านที่ได้มาให้ดีครับไม่งั้นก็จะอ่าหรือว่ารักษาเก็บไม่อยู่เก็บไม่อยู่ท่านก็จะมีปัญหาในภายหลังครับในช่วงขาขึ้น ขาขึ้นดวงพฤศจิกายนในเดือนพฤศจิกายนถือว่าเป็นดวงเกณฑ์ชะตาชีวิตของท่านถือว่าดีมากนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันต่อไปครับคือวันอังคารครับอังคารเป็นบริวารเล็งลัคนาเกิดตก ปัตตนิถือว่าในช่วงนี้เกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภหรือว่า ได้โชคได้ลาภได้สัตว์สองเท้าในที่เกณฑ์ท่านที่จะได้คู่ครองมีมากนะครับ บริวารบริได้บริวารได้ข้าวได้ของหรือซื้อข้าวซื้อของซื้อรถซื้อลาในเกณฑ์นี้ถือว่าส่งผลดีครับวันอายุสุขภาพดีครับ วันอายุเดชดาวเดชที่กับดาวสีก็ดีครับดาวสีความสำเร็จความราบรื่นความสุขสมหวังครับอุสี วันอายุเดชสีมูละดาวมูละโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยไหมไม่มีการโยกย้ายครับอุตสาหะดีไหมหน้าที่การงานตามหน้าที่การงานดาวศุกร์เป็นดาวอุตสาหะทับลัคนาเกิดส่งผลให้ท่านได้มีความสุขความราบรื่นทางการฐานะการงานมั่นคงครับในช่วงนี้ครับท่านที่ รอที่จะอนุมัติเรื่องตำแหน่งที่การงานถือว่าได้รับโชคลาภจากตำแหน่งที่การงานมีความมั่นคงในชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอุตสาหะมนตรีดาวมนตรีดาวที่เป็นดาวมนตรีตกขุมทรัพย์อุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนช่วยเหลือก็คุณเรื่องการเงินการทองส่งผลในทางที่ดีครับส่วนดาวกาลิกินีดาวเสาร์ดาวอังคาร ดาวจันทร์ครับเป็นดาวกาลีตกมรณะไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ วันต่อไปครับพุธกลางวันครับพุธเป็นบริวารบริวารทับพระลัคนาเกิดครับถือว่าส่งผลดีครับพุธนะครับพุธบริวารเป็น ดาวบริวารทับลัคนาเกิดส่งผลดีครับวันอายุสุขภาพดีครับดาวเดชดาวเดชดาวพฤหัสเป็นเดชก็ส่งผลดีครับดาวสีดาวราหูเป็นดาวสีเล็งคณาเกิด วันอายุเดชสีนะครับดาวสี ดาวสีดาวสีในความสำเร็จ วันอายุเดชสีดาวราหูเป็นดาวสีตกเรือนสุภะมีความสุขความร่มเย็นในช่วงดวงชะตาชีวิตของท่านดีพอสมควรครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละ ดาวศุกร์เป็นดาวมูละโคจรทับลัคนาเกิดมีโอกาสที่จะซื้อข้าวซื้อของนะครับมีมากที่สุดนะครับในซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรต่างๆก็เข้า บ้านเข้าเรือนครับมีมากที่สุดครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับมนตรีดาวธรรมคำจุนคนมนตรีเที่ยวนี้ดาวมนตรี ดาวมนตรีเสียนิดหนึ่งครับเสียนิดหนึ่งสองสามวันครับดาวมนตรีก็ถือว่าไม่ส่งผลเลวร้ายกับดวงชะตาชีวิตกันครับอ่าแล้วก็ดาวกาลกินีดาวอังคารเป็นดาวกาลกินีต้องระวังด้วยครับคนที่เกิดวันพุธครับระวังของมีคมบาดนะครับ ระวังมีของมีคมบาดท่านที่ใช้กับอ่าอ่าการทำครัวก็ดีการทำอาหารก็ดีการทำเครื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็ดีในช่วงนี้ครับถ้ามีองค์สิ่งประกอบเข้ามาท่านจะระวังสิ่งของเหล่านั้นมันจะทำให้ท่านบาดหรือว่าเลือดตกยางออกนิดนึงนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพุธครับ วันต่อไปครับคือวันเสาร์เสาร์เป็นบริวารเสาร์เป็นบริวารบริวารในที่ตกตำแหน่งดีครับไม่มีปัญหาครับเสาร์ครับไม่เสียครับเสาร์บริวารไม่เสียครับไม่เสียครับเสียข้าวเสียของครับบริวารอายุสุขภาพก็ดีครับสุขภาพก็ดีในช่วงนี้มักไม่มีปัญหาครับอายุเดชดาวราหูเป็นเดชเดชตกเรือนสุภาพถือว่าตำแหน่งอำนาจวาสนาดีอยู่นะครับในช่วงนี้ครับสีดาวสีโคจรทับลัคนาเกิดดาวศุกร์เป็นดาวสีโชคลาภการเงินการทองโชคลาภเรื่องของความรักมีมากที่สุดนะครับในช่วงนี้ครับ วันอายุเดชนะครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละตกขุมทรัพย์ดาวมูละตกขุมทรัพย์ที่ว่าช่วง หรือว่าช่วงนี้นะครับถือว่าเย็นดวงชะตาชีวิตของท่านดีครับในปัญหาครับเดชสี วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานหน้าที่การงานก็ดีครับ อุตสาหะมนตรีดาวอังคารเป็นดาวมนตรีครับดาวมนตรีจะมีเพศตรงข้ามอุทธรรมค้ำจนช่วยเหลือเกื้อกูลให้ท่านดาวสีดาวมนตรีเล็งลัคนาเกิดท่านจะมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองเข้ามานะครับในช่วงนี้ครับท่านที่ไม่มีคู่ครับ มีโอกาสที่จะได้คู่ครองเข้ามาในช่วงนี้ท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็จะอาจจะมีคู่ซ้อนนะครับก็ต้อง ดูให้ดีครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวพุธเป็นดาวกาลกินีทับลัคนาเกิดมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะวิวาทอยู่ในครอบครัวนะครับต้องระวังครอบครัวเดือดร้อนนะครับ อ่ามือมือที่สามเข้ามาครับมีมือที่สามเพศเข้าที่สามมีมือที่สามเข้ามาวุ่นวายในชีวิตครอบครัวต้องระวังด้วยนะครับมีทั้งดีทั้งร้ายนะครับท่านที่เกิดใน วันในท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันเสาร์ วันเสาร์นี่มีทั้งดีบางดีทั้งร้ายวันยุเดชสีครับคนวันเสาร์ค่อนข้างที่จะมีคู่มากอยู่แล้วนะครับคนวันเสาร์นี่ครับเกณฑ์ดวงชะตาเพียงก็จะได้สัตว์สองเท้าโคจรเข้ามาอีกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับวันต่อไปครับคือวันพฤหัสบดีครับ พฤหัสเป็นบริวารบริวารอยู่ในตำแหน่งดีครับอยู่ในตำแหน่งของพันธุถือว่าดีครับบริวารอายุสุขภาพก็ดีครับ วันอายุเดชดาวเดชคือดาวศุกร์เป็นดาวเดชอำนาจวาสนาชะตาชีวิตดาวเดชคือดาวศุกร์ส่งผลในทางชะตาชีวิต มีเกียรติยศมีชื่อเสียงตำแหน่งที่การงานในทางที่มีคนนับหน้าถือตาดีครับวันอายุเดชสีดาวสีตกขุมทรัพย์การเงินการทองโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นดีครับไม่มีปัญหาครับในช่วงนี้ครับ วันอายุเดชสีมูละ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละดาวจันทร์เป็นดาวมูละ ไม่มีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยครับเกณฑ์นะครับถือว่าส่งผลดีกับดวงชะตาชีวิตของท่านครับดาว มูละ อุตสาหะหน้าที่การงานตำแหน่งที่การงานมั่นคงถาวรนะครับได้หน้าที่การงานเป็นคู่หุ้นส่วนว่าการลงทุนธุรกิจร่วมทุนร่วมร่วมหุ้นอะไรก็ตามถือว่ามีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังดีนะครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีคือดาวพุธเป็นดาวมนตรีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือกับคุณนะครับมีช่วงนี้ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านส่งผลราบรื่นกับดวงชะตาชีวิตมากพอสมควรท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับส่วนดาวกาลีดาวเสาร์เป็นดาวกาลีนีตก ตกเรือนพันธุ วันอายุตนุพระสัจจะพันธุถือว่ามีปัญหาขัดแย้ง กับ คนในรอบข้างญาติพี่น้องนะครับมีปัญหาขัดแย้งความคิดไม่ตรงลงรอยกันเล็กๆน้อยๆแค่นั้นครับแต่โดยมากแล้วส่วนมากดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันพฤหัสที่เกิด ราศีกันนะครับมีความสุขมีความราบรื่นสมหวังในชีวิตนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันต่อไปครับคือวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนคือวันราหูครับ วันราหูราหูเป็นบริวารบริวารอยู่ในตำแหน่งสุภะก็ถือว่าส่งผลดีครับวันอายุสุขภาพก็ดีครับไม่มีปัญหาครับอายุพุธสุขเป็นอายุครับดีครับ วันอายุเดชดาวเดชดาวอาทิตย์เป็นเดชตกตำแหน่งของขุมทรัพย์ถือว่าดีครับมีปัญหาครับวันอายุเดชสีดาวสีดาวสีโคจรอยู่ในตำแหน่งของราศีตกมรณะดาวจันทร์ช่วงระยะนะครับอาจจะไม่ดีไม่ ทำให้ท่านในวันที่หนึ่งวันที่สองอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับดาวสีเสียครับ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละดาวอังคารเป็นดาวมูละ เล็งลัคนาเกิดถือว่าได้หลักทรัพย์หลักฐานที่ดีเข้ามาในชีวิตอีกเกณฑ์ที่จะ ได้โชคได้ลาภซื้อข้าวซื้อของเข้าบ้านเข้าเรือนมีมากที่สุดนะครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับในช่วงนี้ครับดาวอุตสาหะหน้าที่การงานดาวพุธเป็นดาวอุตสาหะ ตำแหน่งหน้าที่การงานสถานะการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างดีครับอุตสาหะมนตรีดาวเสาร์เป็นดาวมนตรีตกเรือนตกเรือนสหัชชะตกเรือนพันธุตกเรือนพันธุก็ว่าญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือก็กุลส่วนดาวกาลกินี ดาวพฤหัสเป็นดาวกาลีกาลีตกพันธุนะครับกาลีตกพันธุมักจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิติติงนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันกลางคืนนะครับวันราหูครับ วันต่อไปคือวันศุกร์ครับวันศุกร์ศุกร์เป็นบริวารตก ทับลัคนาเกิดในช่วงนี้นะครับท่านจะมีโชคมีลาภได้ข้าวได้ของเกณฑ์ที่จะซื้อข้าวซื้อของเข้าบ้านมีมากที่สุดนะครับการเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างดีครับ วันอายุอายุสุขภาพก็ดีครับสุขภาพก็ดีไม่มีปัญหาครับวันอายุเดช ดาวจันทร์คือเดชเดชคือดาวจันทร์ตกในวันที่หนึ่งวันที่สองดาวเดชเสียหน่อยครับพลังอำนาจจะอ่อนนะครับดาวสี ริวานอายุเดชสีอังคารคือสี สีนวลสิริคือความมั่นคงความสำเร็จความราบรื่นความสุขสมหวังเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคได้ลาภ ได้คู่ครองเข้ามามีมากที่สุดนะครับได้ข้าวได้ของหรือซื้อสิ่งของเข้าบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อ สิ่งต่างๆที่ท่านชอบในช่วงนี้ครับถือว่าเกณฑ์ชะตาชีวิตของท่านจะได้ สิ่งที่ท่านมุ่งหวังปรารถนานะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับจะซื้อรถซื้อที่อยู่ที่อาศัยซื้อบ้านซื้อคอนโดโอกาสที่จะเป็นไปได้มีมากที่สุดนะครับในช่วง เดือนพฤศจิกายนสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับวันอายุเดชศรีมูละ ดาวมูละนะครับดาวมูละคือดาวพุธพุธเป็นมูละได้หลักทรัพย์หลักฐาน มั่นคงก็คือเกณฑ์ได้ที่อยู่ที่อาศัยได้บ้านได้คอนโดครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนถ้าท่านใดที่ ทำ ธุรกิจด้านสินเชื่ออยู่ไปขอสินเชื่ออยู่เกณฑ์อนุมัติผ่านนะครับเดือนพฤศจิกายนท่านได้ โชคลาภมีความสุขมีความสมหวังในชีวิตของท่านนะครับเกณฑ์ส่งผลตั้งแต่เดือนปลายเดือนตุลาครับถึงสิ้นเดือนพฤศจิกาให้ท่านได้รับเกียรติได้รับโชครับลาภนะครับสิ่งที่ท่านได้กระทำไว้อยู่ครับเกณฑ์ที่จะอนุมัติให้ท่าน ได้สิ่งที่ท่านปรารถนามีมากที่สุดนะครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะหน้าที่การงานก็ดีครับไม่มีปัญหาครับอุตสาหะครับหน้าที่การงานครับดีครับอุตสาหะมนตรีดาวผู้หลักผู้ใหญ่เป็นดาวมนตรีส่งผลในทางที่ดีครับอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลส่วนดาวราหูเป็นดาวกาลกินีตกขุมตกสะตกเรือนสุภะช่วงนี้นะครับดาวกาลีตกเรือนสุภะอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับที่อยู่ที่อาศัยกันอาจ อาจจะมีปัญหาเรื่องที่อยู่ที่อาศัยเล็กเล็กน้อยครับในช่วงนี้ครับหรือว่าเกณฑ์ท่านที่จะ ขายที่ขายทางขายบ้านที่อยู่ที่อาศัยเพื่อที่ซื้อหลังใหม่เกณฑ์เหนื่อยกับสิ่งที่ ทำการขายแล้วก็โอกาสที่จะได้สิ่งที่หลังใหม่เข้ามามีมากที่สุดนะครับในช่วงนี้นี่คือท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับผมวิเคราะห์ให้ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธเสาร์พฤหัสราหูและวันศุกร์ แปดวันครับท่านที่เกิดในราศีกันครับที่เกิดราศีกันโดยสรุปครับท่านที่เกิดราศีกันถือว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านมีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังมีความโชคดี ในชีวิตช่วงเกณฑ์หนึ่งนะครับจะได้รับโชครับลาภจากตำแหน่งที่การงานรับโชครับลาภลอยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภโอกาสที่ได้การเงินการทองสภาพคล่องอยู่ในช่วงที่ดีครับเงินทองไหลเข้าดีครับตรงนี้การติดต่อกันอะไรก็ตามนะครับการเจรจาอะไรก็ตามมีความราบรื่นมีความสุขสมหวังแต่ละคนแต่ละท่านวันที่มันส่งผลให้ท่านไม่ดีก็ยังมีอยู่ครับท่านที่ได้หลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองดีมาแล้วท่านก็อย่าได้ประมาทเลยครับควรสะสมเก็บไว้ใช้ใน ช่วงเดือนบางเดือนท่านดวงชะตาชีวิตอาจจะตกต่ำย่ำแย่ลงไปครับช่วงนั้นจะได้ใช้ได้นะครับในช่วงเรื่องของการเงินการทองโชคลาภนะครับส่วนตัวเลขมงคลครับ ตัวเลขมงคลที่จะส่งผลให้ท่าน ได้รับโชครับลาภครับเลขดวงดาวที่โคจรทับลัคนาเกิดของท่านนะครับ ในช่วงนี้ครับในช่วงนี้ตัวคือเลขสี่ดาวเจ้าเรือนครับเลขสี่ดาวเจ้าเรือนและเลขหกโคจรมาทับเน้นไปครับที่สี่หกหกสี่ครับตัวหนึ่งครับแล้วก็มาเล็งถึงสี่สามสามสี่นะครับหกสามสามหกนะครับเพราะดาวอังคารมาเล็งอยู่ครับหรือตัวองค์ประกอบกันก็คือสามหกสี่ สามสี่หกครับ อ่าอยู่ในเกณฑ์นี้ครับถ้าเป็นเลขเกี่ยวกับโชคกับลาภครับส่วนดาวที่ส่งผลเป็นตีโกณนี้หรือไม่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดาวที่ตีโกณกันคือดาวเกตดาวเกตและดาว ดาวเกตและดาวราหูครับถ้าส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภจากตัวเลขก็คือ มีเลขสามครับตัวหนึ่งครับเลขสี่เลขหกเลขแปดเลขเก้าในห้าตัวครับสาม สี่ หก แปด เก้า ห้าตัวนี้นะครับเป็นเลขเด่นตามดวงของท่านครับเน้นไปที่สี่ หกและหก สี่ครับ เน้นไปที่สี่ หก หก สี่ สาม หก หก สามหรือองค์ประกอบกันคือหก เก้า เก้า หกครับหก แปด แปด หกครับหรือว่าสี่ แปด แปด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ สาม สาม สี่ถ้าเป็นแนวทางเลขสองตัวครับถ้าเป็นแนวทางเลขสามตัวองค์ประกอบอยู่ในตำแหน่งนี้ครับท่านมีโชคมีลาภครับท่านที่เกิดในราศี ราศีกันครับราศีกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับโชครับลาภมีโชคมีลาภทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นราบรื่นอำนวยสุขผลประโยชน์ให้กับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านเป็นดวงช่วงขาขึ้นครับขาขึ้นการทำการสิ่งใดก็ตามจะมีความสำเร็จความราบรื่นความสุขสมหวัง มีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วง เดือนพฤศจิกายนนะครับนี่คือตัวเลขมงคลชีวิตของท่านท่านที่เกิดในราศีตุลราศีกันครับผมก็ได้วิจารณ์วิเคราะห์ให้เป็นทัศนะเป็นแนวทาง กับท่านสมาชิกท่านสมาชิกก็ ทุกสิ่งทุกอย่างครับอยู่ที่ตัวของท่านเองนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างบางครั้งบางทีดวงชะตาชีวิตมันเป็นเดินไปอย่างนี้ เดินไปตามวิถีของดวงดาวที่โคจรท่านจะมีความเชื่อมีความศรัทธา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ครับนี่เป็นแนวทางแนวทางหนึ่งครับแนวทางของการดูดวงชะตาชีวิตจะได้ไม่ประมาทนะครับผมวิเคราะห์บางครั้งบางบางบางดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงเกณฑ์ที่ดวงไม่ดีผมก็ว่าไม่ดีครับ เกณฑ์ไหนที่ว่าเกณฑ์ท่วงดวงดีผมก็ว่าเกณฑ์ดวงดีนะครับการบางคนบางท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนทุกท่านจะให้ดวงดีตลอดก็เป็นไปไม่ได้ครับทุกท่านจะให้ดวงไม่ดีตลอดเป็นไปไม่ได้ครับก็คือ อยู่ที่เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนนั้นๆว่าจะดีจะร้ายเร็วจะร้ายจะประสบความสำเร็จจะมีโชคลาภการเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นในช่วงไหนก็เป็นช่วงๆของแต่ละคนแต่ละดวงแต่ละวันเกิดด้วยนะครับนี่คือเป็นแนวทางข้อมูลของท่านที่เข้ามาดู มาตามดวงจะได้มีข้อมูลแนวทางดวงชะตาชีวิตจะได้ดำเนินชีวิตในช่วงแต่ละเดือนแต่ละเดือนว่าดวงชะตาชีวิตจะเป็นดวงขาขึ้นหรือขาลงถ้าขาขึ้นก็รีบขวนขวายประกอบอาชีพการงานจะจะมีความสำเร็จถ้าขาลงแล้วก็ ยับยั้งบางสิ่งบางอย่างการลงทุนก็ตามการลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับบางคนบางท่านขา ขาลงซื้อเต็มที่ขาขึ้นซื้อเล็กน้อยคือมันจังหวะมันดวงชะตาชีวิตก็บางครั้งบางทีก็เป็นงี้ครับดวงชะตาชีวิตของเราทุกสิ่งทุกอย่างอำนาจวาสนาดวงชะตาชีวิตจะไม่เหมือนกันทุกคนนะครับนี่คือแนวทางการวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในราศีกันนะครับราศีกันทั้งแปดวันครับทั้งแปดวันผมก็ได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นทัศนะเป็นแนวทางความรู้กับ กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีกันนะครับขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิจารณ์ ให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมในทุกๆราศีครับในทุกๆเดือนผมจะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมตลอดไปครับสมาชิกทุกท่านที่ชอบก็ฝากกดติดตามได้เลยครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอยรับข้อมูลที่ผมจะอัปโหลดคลิปให้กับท่านสมาชิกจะได้ ไม่พลาดโอกาสในการดูดวงชะตาชีวิตในแต่ละเดือนแต่ละเดือนในทุกๆราศีครับขอสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนนะครับมีความโชคดีประสบความสำเร็จในชีวิต ประกอบอาชีพการงานอะไรก็ตามนะครับมีแต่ความราบรื่นมีความสมความสมหวัง ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ